สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกับ Ura's Kitchen แม่บ้านเยอรมันอีกแล้วนะคะ วันนี้อุจะพาทำอืมอุจะเรียกว่าเป็นมินิปังอบเชยแล้วก็แล้วกันค่ะ ขนมกินเล่นนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ดูส่วนผสมนะคะก็จะมีนม น้ำตาล เนยละลาย ไข่ไก่ เอ่อ ยีสต์ วันนี้อุใช้ยีสต์แห้งค่ะ แล้วก็กลิ่นวานิลา เกลือ แล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ แล้วก็น้ำค่ะ ใครที่อยู่เมืองนอกอากาศค่อนข้างเย็น อุ้แนะนำให้ใช้อุ่นๆนิดนึงนะคะ ของเหลว เช่นน้ำแล้วก็นมค่ะ แล้วก็ส่วนที่จะโรยหน้าก็จะมีผงอบเชยแล้วก็น้ำตาลค่ะ หรือใครไม่ชอบผงอบเชยก็โรยน้ำตาลเฉยๆก็ได้ค่ะ ส่วนดิปนะคะ อุจะทำเป็นดิปช็อกโกแลตวันนี้ก็จะมี ช็อกโกแลตนม แล้วก็วิปปิ้งครีมค่ะ ช็อกโกแลตนมก็เป็นช็อกโกแลตที่หาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะใส่นมลงไปค่ะ ตามด้วยยีสต์ค่ะ ถ้าใครใช้ยีสต์สดนะคะ ก็คูณสามค่ะ ก็คือยีสต์แห้งเจ็ดกรัม ยีสต์สดก็ยี่สิบเอ็ดกรัมค่ะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ ไข่ไก่ค่ะ เนยละลายค่ะ แล้วก็กลิ่นวานิลาค่ะ หรือใครจะใช้น้ำตาลวานิลาก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ อย่างที่บอกไปน้ำเปล่ากับนมวันนี้อูใช้อุ่นๆนิดนึง เพราะว่าที่เยอรมันอากาศไม่ได้ร้อนนะคะ แล้วตอนนี้ก็คนให้เข้ากันดีค่ะ แล้วก็ปิดไว้ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ ให้ยีสต์มันเริ่มทำงานนะคะ แล้วก็อูก็จะมาผสมเกลือกับแป้งเอาไว้ค่ะ สิบห้า นาทีผ่านไปนะคะ มันก็จะเริ่มฟูๆขึ้นมานิดนึงแบบนี้นะคะ ถ้ายีสต์มันทำงานได้ดีนะคะ เราก็เทแป้งลงไปทีละนิดค่ะ แล้วก็คนๆให้เข้ากันค่ะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนแป้งหมดนะคะ ในสูตรจะเขียน สามร้อยแปดสิบ กรัมถึง สี่ร้อย กรัม คือถ้า สามร้อยแปดสิบ กรัมมันพอดีแล้ว มันเริ่มแบบข้นมากแล้วเราก็หยุดค่ะ ไม่ต้องใส่ไปถึง สี่ร้อย กรัม แต่ถ้าใครยังเหลวอยู่ ก็ใส่เพิ่มไปได้ทีละนิดทีละนิดถึง สี่ร้อย กรัมนะคะ แล้วพอเราผสมแล้วเราก็เอามานวดในเครื่องนวด ถ้าใครนวดมือก็นวดไปได้เลยค่ะ อุ้นวดประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วจะได้ประมาณนี้ค่ะ จะกึ่งติดมือ จะกึ่งไม่ติดมือประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มานวดมืออีกนิดนึงค่ะ แล้วก็ขึ้นรูปให้กลมๆค่ะ เสร็จแล้วก็เอามาใส่โถค่ะ แล้วก็โรยแป้งลงไปนิดนึงค่ะ เพื่อไม่ให้ด้านหน้ามันแห้งนะคะ แล้วก็ปิดเอาไว้พักไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ถ้าอากาศเย็นก็อาจจะมากกว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็อุ๊ก็จะมาเตรียมน้ำตาลผสมผงอบเชยเอาไว้ค่ะ แล้วก็อูก็จะเอาวิปปิ้งครีมไปอุ่นในไมโครเวฟนะคะ อุ่นคงไม่เกิน สามสิบ วินาทีค่ะ แล้วก็ดูนะคะว่าให้มันร้อนๆ แล้วก็เอามาผสมกับช็อกโกแลตที่เราหั่นเอาไว้ชิ้นเล็กๆค่ะ แล้วก็คนๆจนกว่ามันจะได้แบบนี้นะคะ จนกว่ามันจะละลายหมดค่ะ ใครอยากจะทำเหลวกว่านี้ก็ได้ค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณของอูวันนี้ประมาณ เจ็ดสิบ นาทีค่ะ เพราะว่าอากาศไม่ค่อยร้อนนะคะวันนี้ แล้วก็เราก็เอามาขึ้นรูปให้มันยาวๆค่ะ โดยที่ขึงขึงตรงกลางๆ แล้วก็มือซ้ายขวาขยายออกไปด้านข้างค่ะ แล้วมันก็จะได้ยาวๆ แต่ไม่จำเป็นต้องยาวสวยค่ะ ถ้ามันยาวมากก็ตัดออกเอาไว้ทำสองรอบก็ได้ค่ะ แล้วเราก็มาตัดเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆค่ะ ประมาณหนึ่งเซนติเมตรค่ะ ตัดให้หมดนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาปั้นให้กลมๆอย่างที่เห็นนี้ค่ะ ไม่ต้องเท่ากันอะไรมากมายก็ได้ค่ะ ที่ที่จะวางก็ต้องโรยแป้งก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาเราดึงออกไปทอดมันจะได้ไม่ติดพื้นที่ค่ะ หรือว่าถาดค่ะ อูจะวางไว้สองถาดนะคะ แล้วก็เว้นระยะห่างนิดนึงเพื่อเผื่อมันจะขึ้นค่ะ แล้วก็ปิดไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ นี่ค่ะผ่านไป ยี่สิบ นาที เราก็จะเอามาทอดได้แล้วนะคะ ตั้งน้ำมันเอาไว้ค่ะ เช็คน้ำมันดู เอาไม้ตะเกียบลงไปดู แล้วมันก็จะมีฟองฟู่ขึ้นมาเล็กๆ แบบฟู่ไม่แรงมากค่ะ ถ้าฟู่แบบฟู่เลยแรงมากๆ อันนั้นก็คือร้อนเกินไป อันนี้คือฟองอากาศเล็กๆค่ะ แล้วก็รีบใส่แป้งของเราลงไปทอดนะคะ แล้วก็คนตลอดนะคะ เพื่อให้ทุกด้านมัน มีสีเท่าๆกันค่ะ ลืมบอกไปคือทอดไฟกลางๆนะคะ ได้สีประมาณนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตักออกไปวางเพื่อสะเด็ดน้ำมันนิดนึงค่ะ คือเมนูนี้นี่กินเล่นกินเพลินมากๆเลยนะคะ เด็กๆก็ชอบมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะถ้าได้จิ้มช็อกโกแลตดิปอย่างที่ทำไปนะคะ คืออร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าชอบก็ฝากเป็นกำลังใจให้อูด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้อูด้วยนะคะ อย่าลืมนะ แล้วก็ตอนนี้เราก็เอามา ผสมกับน้ำตาลกับผงอบเชยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบผงอบเชยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะผสมกับน้ำตาลวานิลาบวกน้ำตาลก็ได้ค่ะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เอาไปดิปกับช็อกโกแลต นั่งดูทีวีกัน คือแป๊บเดียวหมดค่ะ <laughs> แล้วก็ถ้าจะให้ดีคือโอ้อยากให้เพื่อนๆส่งผลงานด้วยนะคะ คือมันจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปทำงานตรงนี้ให้รู้ว่าจะพัฒนาไปทางไหนนะคะโอ้จะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆส่งผลงานนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ